สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกมยิงปลา Fortune King Jackpot ค่าย jili กันนะจ๊ะเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็กดดำเนินการเพื่อเข้ามาหน้าเกมแบบนี้ได้เลย มีงบทุนมาที่ 1,000 บาทนะจ๊ะเริ่มต้นยิงกันที่bet 5เลยแล้วกันเนาะ มาพร้อมแล้วก็ล็อกเป้ายิงได้เลยนะจ๊ะเราชอบกดล็อกเป้านะจ๊ะเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงนะจ๊ะ โอ้โหนางเงือกร้องกรี๊ดกราดมากเลยเมื่อกี้ โอ้ แจ็คพอตลงทีที่หัวใจจะวายเอาปืนหายเนี่ยหน้าจอมันลบเนี่ย เอฟเฟกต์อะไรอลังการเนี่ยหาปืนตัวเองไม่เจอละ เป็ดอยู่ไหน จะ300ละเอาแปะเรา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อ่ะ ใช้พลังนี้สิใช้พลังการยิงของเรา อ้าวนกฟีนิกซ์มาเถอะขอร้อง อ้าวนกฟีนิกซ์มาว่ะ เด็ก5เรามาดูกันนะจ๊ะนกเราจะได้เท่าไหร่ มาสังเกตตรงที่ power up กันได้เลยนะจ๊ะเอา2ละ3มาดิ3มาเลย4มาดิ 5มาดิ 5มาแล้วทุกคน โอ้โห นกฟีนิกซ์เกรด5รับมา5,870เอาเรื่องโอ้โหนกโคตรโหดเลยนกฟีนิกซ์ของเรานะคะทุกคน โอ้โหใช้เวลาไม่ถึง2นาทีกำไรขึ้นมา5เท่าแล้วนะคะทุกคนใช้เวลาแป๊บเดียวเองโอ้โหสวยมาก โอ้ยใครได้แปะไปเสียดายวะ เราขอไปต่ออีกสักนิดนะคะทุกคน เกินเบอร์มากวันนี้ ขนลุก โอ้นกฟีนิกซ์ของเขา มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ แจ็คพอตโบนัสมาทีนี้บึ้มบั้มสนั่นหน้าจอไปเลย เราได้สติ๊กเกอร์มานะคะ เท่าไหร่ซูเปอร์บอมระเบิดของเรา825สวยๆอีกแล้ว เลิศมาก
Good things are going to happen.
อ่ะ ตัวคุณอาแปะเราเริ่มใหม่นะคะ อุ้ยหาปืนไม่เจอ จะกดนกสักหน่อยโอ้โห เอานกไปเลย เงือกอะไรวะ เราหาปืนแล้วไม่ค่อยเจอนะคะทุกคน
Today is your lucky day.
สลัดหวั่นไหวกันเลย เอาแปะมาลูก
Make your own luck.
อ้าวแปะเราเปล่าแหม ใช่อีกแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Fortune back!
ไม่เคยจะทัน มานกฟีนิกซ์มาใหม่สิลูก ของเราหรือเปล่า ของเราหรือเปล่า อ่ะเนี่ย เราเหมือนเราจะได้นะ แต่ไม่ได้สักทีงงมาก ไม่แตกว่ะ ปืนหายอีกแล้ว มาดิ ลัคกี้ มาดิ ไม่ใช่ของซูอีกแล้วเหรอ ขออนุญาตเหนื่อยนะคะ มาอย่างนี้ก็เป็นลมตายห่าเลยกู มาไปกันต่อ จะกระโดดเสร็จกี่โมงคะลัคกี้
二全其美。
ไปเก็บรอบนอกดีกว่ามาทุกคน ทำมากลัคกี้ใคร ขอมั่งเถอะ ไม่ใช่อีกแล้ว ใครวะ โอ้โห บาง มาไปกันต่อ โอ้ย ปูวงล้อมาลูก ไม่มาก็ไม่เอาแล้ว เอ้ย ปลานี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ มาที่เนี่ย มาที่เนี่ย เนี่ย ล็อกเป้าก่อนชาวบ้านชาวเมืองจะมาไหม ใส่10ไปเลย มาได้สักทีนะจ๊ะ โอ้โห แม่คุณ รอมาตั้งนานนะจ๊ะ แจ็คพอตขอบึ้มบึ้มเลย มาเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากลองตามเกมรีวิวนะคะ ก็สามารถแอดไปที่ MAX9 ได้เลยนะทุกคน มีบริการ 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ รวดเร็วทันใจแน่นอน ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดนะจ๊ะ มา เรามาดูกันนะคะทุกคน <coughs> เราขอจบที่ลัคกี้ตัวนี้แล้วกันเนาะ แต่ว่าขอดูก่อนว่าจะได้เท่าไหร่รอบนี้ เอ้า กระโดดไปกระโดดมาไม่มีอะไรเลย คูณไปในโหมด โอ้โห <coughs> อ๋อ คอแห้งกันเลยทีเดียว อุ้ย รับมาเท่าไหร่นะ น้อยหนึ่งของใครอีกแล้ว ไม่ใช่ของเราอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรนะจ๊ะ อ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เราทุน 1,000 บาทก็ทำกำไรมา 5 เท่านะคะ ทุกคน โอ้โห กำไรแบบจุกๆแน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ อย่าลืมนะจ๊ะ สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือว่าจะแอดไปที่ที่เราให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ